แหแนวนี้แหบ่ได้งุ่มนี่ แหงุ่มบ่ได้เด้นี่
มันมาไหนมา ไปทายพวกผมบ้านแดงมา
มาใช่ดูเนาะ
เอาไปลงที่ดีแล้วบ่นะมาวันดีคืนดีเอามาถ่ายเพิ่นเบิ่ง
เห็นบ่ โอ้ย เอ๊ะ ตายไปคนนะ
ใช่บ่ใช่บ่
ยาย
เอาเหยียดหน้าดังตลอดเด้อพ่อใหญ่ บ้านหน้าดังไว้
เห็นบ่เห็นบ่ เอ้าแฮ ลูกไผลูกไผลูกไผมา โอ้ชิ ติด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  ติด ติด
ข้าดอกจำจะเก่าว่าท่านฟ้าสมประทาน ฟ้าสมประทานข้า
เนี่ย
น้ำหางเว้ยฝาก
เบิ่งเด้อ มันสิเข้าฟ้า ลง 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 ลง
ลง
ลงแถว ลง ลงอีก
โอ้ย ตัวจะเมียน
ลงอีก ลง ลงได้นี่ ลง ลงได้นี่
ลงที่ดันหิ้งผัก
โอ้ย ลงมัน
จ้องไว้ไผว้า
บอกทางแห้ง แห้งโพด ว่ามันหมอนี่ หมอนี่บ่ได้แล้ว หมอนี่มักคือปืน
ว่ายื่นหมาดำนี่น่ะ
มันยาวน้ำปลา
จังคือกันเด้อ อยู่ ตัดเขียวทั้งเต่า วุบ ไม่เดี๋ยวหน้าผางมาใส่
โอ้ย มันงามเนาะ บ่งมเลย
ห้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยคุณลุง คือไฟนะ
คือไฟ
ฮะ คือบ่ตัด ไฟก้อนหิน
คือบ่ตัด
เพราะก้อนหิน
คือบ่
ใช่ล่ะแห่บัดนี้ แห่จังไปอีก
คือไฟเนี่ย
มันบ่เลิกบ่เก็บบ่
โอ้ย มันติดดีขนาดโคตรเลย
โอ้ แห่เสีย
โอ้ย แห่ฟังน้ำพูน
ใช่ล่ะ
ตายไป ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เริ่มสิรอดแหไปเด้อป่าบัด มันสิเบิด มันก่ออันนั้นใบไม้ซื่อดอก
ใบไม้ก็สามารถไปได้
จัก นั่นเบิดแล้วบ่
ปลาตองอยู่พู้น
น้ำมีกินเลย
มีอยู่ ไปกินโลด
โอ้ย
นี่อะไรขึ้นมาบ้าง
บ่เขา
มันจะ
ปลาตอง สามตัวอยู่
ได้ล่ะ
ห่างเอาแต่เหี้ยห่างปานบามันปลาขาว ปลาดูเว้ยเอาเหี้ยห่างตัว
เนาะ
เอาว่าปลาหน่อยเดี๋ยวเหี้ยสองเส้นมา
มันบ้าปลา มันจะปลาขาวโอ้ยขับไปละ
เรามา เติม
ว่าแต่พูดเอาสองสิบเครื่องเนี่ยมาหมอก ต้นตะขามหมดเลย
ปลาหน่อยได้อยู่
ตีตี หันเฮ็ดเนี่ยไอ้หมูหันเฮ็ด หันหมู
ข้าเหี้ยพี่พ่อนเด้อเหี้ยห่าง
จะดูถูกก็เด้อเนี่ย
ขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น
ว่าแล้วตัว
มันตามเด้อ
บ่คอม
โอ้หว่านแหบ่ออกก็ได้เนาะเจ้าเนาะ
กูบ่อยากไปงุ้ม
เบิ่งให้เพิ่นได้นี่
ทำหำเจ้าของ
มันน้ำตาลเนี่ยตาลบอดอยู่
เอา